หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
เบื้องหลังเบื้องลึกตอนนี้มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่รู้
มีข่าวเยอะมากเลยอะค่ะ
ไม่รู้
อ้าวเหรอคะ
อย่าถามเยอะ
อ้าวเหรอคะแล้วแล้วท่านนายกนะคะท่านนายกจะ สู้ไหวไหมคะท่านนายกสู้ไหวไหมคะ
ยังรักยังรักกันดีอยู่นะ
รักกันดีอยู่ใช่ไหมคะ
รักกันดีอยู่
รักกันดีอยู่ ไม่มีปัญหาอะไรกันเลยใช่ไหมคะแล้วพี่น้องในในแบบคนต่างรุ่นอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาไหมคะกับคนนอกมีไหมคะ
ยังจะสร้างภาพไปเฉย
อ๋อเหรอคะ
นี่เมื่อกี้ที่ว่าไง ถามนี่
อ๋อเมื่อกี้เห็นเห็นพี่แบบอยากเป็นนายกไหมเหรอ
เฮ้ยจะเป็นนายกเหรอให้มึงเป็นกันละกัน
น่ะ
ใครก็ด่าโดนด่าไปคนเดียว เพราะกูเป็นเดี๋ยวกูก็โดนด่ากูรักมึง กูให้มึงโดนด่าคนเดียวแล้วกัน รักรักกันก็แบ่งกัน
ก็บอกรักน้องจริง
เอารักสิก็ให้เป็นนายกไง
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ